โครงการพัฒนาแพลตฟอร์มธุรกิจเชื่อมโยงการแก้ไขปัญหาการคุ้มครองผู้บริโภค OCPB Fasttrack จากนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทิน ชาญวีรกูล ที่ได้ปักหมุด ห้า ด้านสำคัญ เพื่อมุ่งมั่นแก้ปัญหาของประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านความมั่นคง ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และรัฐทันสมัย เพื่อสนองนโยบายดังกล่าว นายสันติปิยทัศน์ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ผู้กำกับดูแลงานคุ้มครองผู้บริโภค จึงได้มอบนโยบายให้แก่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ดำเนินการเร่งด่วน ห้า เรื่องได้แก่ หนึ่ง สังคมปราศจากบุหรี่ไฟฟ้า สอง ลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ต้องเช่าที่อยู่อาศัย สาม อำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการรายย่อยในการจดทะเบียนธุรกิจตลาดแบบตรง สี่ ร่วมสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวไทย และ ห้า คุ้มครองผู้บริโภคตามมาตรการโครงการคนละครึ่งพลัส โดยมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการ และเร่งรัดการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่สถานการณ์ปัจจุบันพบว่าเรื่องร้องทุกข์จากผู้บริโภคมีจำนวนมาก และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากการซื้อสินค้าบริการผ่านช่องทางออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับเรื่องร้องทุกข์เฉลี่ยปีละกว่า สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน เรื่อง ซึ่งนำมาสู่ความท้าทายสำคัญ ในการจัดการเรื่องร้องทุกข์อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบโจทย์นโยบายและแก้ไขปัญหาดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค จึงได้พัฒนา OCPB Fasttrack ภายใต้แพลตฟอร์ม OCPB Connect โดย OCPB Fasttrack ถูกออกแบบมาเพื่อลดกระบวนการที่ซ้ำซ้อนและใช้เวลานาน เชื่อมโยงข้อมูลกับภาคธุรกิจโดยตรง และทำให้ผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองที่รวดเร็วที่สุด แพลตฟอร์มนี้ช่วยให้ผู้ประกอบธุรกิจรับทราบเรื่องร้องทุกข์จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค แบบทันที และสามารถตอบสนองผู้บริโภคได้โดยตรง ลดความซับซ้อนในการดำเนินการ มีการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่าน เอ พี ไอ หรือเว็บแอปพลิเคชัน และกำหนดหลักเกณฑ์ ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนร่วมกัน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้เชิญชวนผู้ประกอบธุรกิจชั้นนำเข้าร่วมโครงการ และได้มีผู้เข้าร่วมโครงการเริ่มต้นทั้งหมด สิบสอง ราย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการบูรณาการร่วมกับภาคธุรกิจ เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค จึงจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการ OCPB Fasttrack การลงนามนี้ถือเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ ในการเชื่อมโยงข้อมูลและประสานความร่วมมือการทำงานร่วมกัน สาม ประโยชน์หลักได้แก่ หนึ่ง ผู้บริโภคได้รับการแก้ไขปัญหาที่โปร่งใสและรวดเร็ว สร้างความเชื่อมั่นในการคุ้มครอง สอง ภาคธุรกิจรับทราบและตอบสนองเรื่องร้องทุกข์ได้โดยตรง เพื่อลดข้อพิพาทและปัญหาการร้องเรียน สาม สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ลดภาระงาน เพิ่มความคล่องตัวในการดำเนินการ และสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โครงการ OCPB Fasttrack พร้อมขับเคลื่อนการคุ้มครองผู้บริโภคไทย สู่ยุคดิจิทัลอย่างรวดเร็ว และเป็นธรรมในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การคุ้มครองที่รวดเร็ว คือความเชื่อมั่นที่ยั่งยืน